สวัสดีครับ วันนี้ก็มีวีออส เครื่องเดินไม่เรียบนะครับคันนี้ ลูกค้าไปเช็คมาจากที่ศูนย์แล้วครับวันนี้ วีออสปี2014นะครับนะ ตัวโชมนี่แหละ ครับ ตัวโชมนี้ ปี2014ลูกค้าไปเช็คมาจากที่ศูนย์ เขาว่าวัวชิดเสียครับ แต่ก็ไม่ชอบที่ศูนย์ครับผมไล่บาทครับ ผมก็เลยเอามา ลองเทสดูนะครับนะ ถอดหัวฉีดออกไปคือไม่ต้องเดี๋ยวอันนั้นมากเลยครับคือถอดหัวฉีดออกไปพาไปขึ้นแทนเทสเลย ขอสรุปว่าหัวฉีดเสียจริงครับ ซุปซองมีปัญหาครับ ซุปซองไม่ฉีดครับ ครับก็เลยทำการ ถอดออกไป ล้าง แล้วก็ ต้ม ครับ เดี๋ยวทำการเปลี่ยนใส่กรอง เปลี่ยนใส่กรองไหมนะครับนะใส่กรองในนี่ ใส่กรองก็ชีด ทั้งหมดเส้ตัวเลยครับ แล้วก็ผ้าขึ้นแทนเทสอีกครั้งหนึงก็ เรียบร้อยครับไม่มีปัญหานะครับ กาก็มันเพียงแต่ปิดเปลี่ยนกันเล็กๆน้อยๆครับไม่เปลือครับ แต่ถ้าไว้สมบูรณ์ก็คือเปลี่ยนว่าชีดไหมอย่างเดียวครับตอนนี้คือกรณีที่ว่าเราประหยัดให้กับลูกค้านะครับนะ แต่ตรงนี้ เราต้องเอาขึ้นไปเทสเลยก่อน <coughs> ว่าวัวไหนมันเสียแล้วเนี่ยครับแต่ว่ามันนั้นก็เราสามารถทำการ ซ่อมเลยก่อนคือทอดใส่กล่องเปลี่ยนใส่กล่องไว้ก่อนนะครับต้มเลยก่อน แต่ว่ามันก็โอเคก็มันก็ช่วย save ให้กับลูกค้าได้นะครับนะเพราะว่าชีตว่าเซอร์ที่บริษัท มันก็ตกหัวถึงเป็นพันเลยครับรู้สึกว่าจะ2,000วะครับของวีออสนี่ ครับกัดเซวัวกับหล่อกับมื่นวะนะครับ นี่ เพราะว่าที่บริษัทก็ไม่ค่อยเปลี่ยนที่ละวัวครับเขาจะยกชุดที่เดียวเลยครับ ครับผม นี่ก็คือ วันนี้เคสของวีออสนะครับนะ ทำการ save ไปกับลูกค้าครับ ก็คงจะ เคสนี้คงจะไม่มีอะไรครับ คงจะ โอเคนะครับนะ ครับก็ ต่อเนื่องจากเมื่อกี้นะครับนะ ตัวเครื่องก็เรียบร้อย ทำการ ประกอบกับแล้วก็ติดเครื่องดูเครื่องเดินเรียบดีครับ โอเคครับ ระบบน้ำมันอะไรก็ไม่รั่ว เดี๋ยวลองพาไปตรวจสอบดูครับ ว่ามีปัญหาอะไรบ้างเลยไหม ก็คงจะไม่มีอะไรแล้วครับ พอป้าขึ้นเทสแล้วเทสแล้วก็โอเคผ่านอยู่ครับ ครับเคสนี้ก็คงจะจบไปเพียงแค่นี้ครับนะ ฝากติดตามกดติดตาม กับผู้ Chao Service หน้าทวี ช่างบ้านๆด้วยนะครับนะ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กันนะครับนะ ครับ ขอสวัสดีครับผม ครับสวัสดีครับ